เมื่ออยู่บนจุดสูงสุด เป้าหมายต่อไปคุณไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวคุณ Mu X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
ศิระขอจอยกว่านี้
ได้ครับ
จอยกว่านี้อีก จอยที่อีก
จอยที่อีกจอยที่อีกอย่างนี้ต้องเล
เลกรอบอร่อยจนทุกคนจอยกันที่สุดเลย
จะหยุดทำไม ในเมื่อไปต่อได้กับสิ่งที่ดีกว่าเดิม Systema กล้าเปลี่ยนทั้งซีรีส์แปรง Gen S แปรง Gen ใหม่ พร้อมเทคโนโลยีที่เข้าใจทุกช่องปากเราเปลี่ยนแล้ว คุณล่ะ
เพ่ดื่มแล้วขับอาจถึงตายนะ
ไรหรอกกินไปนิดเดียวเอง
แล้วถ้าเป็นล่ะหนูกับแม่จะอยู่ยังไง
ไรหรอก
ดื่มแล้วขับไม่ได้ดับแค่คุณคนเดียว
โอ้โหร้านนี้ทำไมขายดีจัง
ก็พี่ใช้ซันวาเล่
ชิ้นเป๊ะ อร่อยเป๊ะกำไรเป๊ะ
ซันวาเล่ใครๆก็ติดใจความเป๊ะ
เป๊ะต้องลอง
ล้างจานสะอาดแค่ผิว พอเหรอ ใหม่ ไลปอน เอฟ Extra Hygienic ด้วย สาม พลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่าไม่ต้องล้างซ้ำ
ไลปอน เอฟ สูตรใหม่ Extra Hygienic
กล้าเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ยังไงครับ ผมรับไม่ได้
อาหารเช้าพร้อมแล้วนะครับที่รัก
กะทิอัมพวากะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวเข้มข้น หอมมัน กะทิอัมพวาขาวข้นหอมมันคล้ายกะทิคั้นเอง
ไม่ว่าจะผัดหรือจะทอดทุกคนก็ใช้และติดใจทั้งแม่บ้านร้านตามสั่งเชฟใหญ่ยังเลือกใช้
จะซื้อน้ำมันต้องท่องให้ขึ้นใจมรกต รับรองจะติดใจ
อยากรู้เคล็ดลับความสวยของฉันไหม ไม่ใช่สำหรับผิวนะ แต่สำหรับรอยยิ้ม
Colgate Optic White Purple
ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันเพื่อรอยยิ้มที่ดูขาวขึ้น
Colgate Optic White Purple.